สร้างความเป็นห่วงและส่งกำลังใจจากแฟนคลับจำนวนมากสำหรับคู่สามีภรรยาคนดัง นุ่น รมิดา ประภาสโนบล และหลุยส์ สก๊อต ที่ล่าสุดได้ร่อนหมายเชิญสื่อมวลชน เพื่อแถลงข่าวอัปเดตเรื่องสำคัญ เกี่ยวกับการสูญเสีย หลังจากที่ทั้งคู่เฝ้ารอการได้พบหน้าลูกคนแรกมานานหลายปี โดยกำหนดการแถลงข่าวจะมีขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 29 มกราคม 2569 เวลา 14:30 น. ถึง 15:30 น. ณ ห้องประชุมบัญชาล่ำซำ อาคาร 2 ชั้น 6 โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิท ซึ่งในเอกสารระบุชัดเจนว่า การแถลงครั้งนี้จะเป็นการให้ข้อมูลโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และขอความร่วมมือสื่อมวลชน งดการสัมภาษณ์หรือซักถามเจ้าตัว สำหรับผู้แถลงในงานครั้งนี้ประกอบด้วย แพทย์หญิงปานวาด หาญอมร สูตินรีแพทย์ และแพทย์เวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์จากโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิท และนายแพทย์ณัฐะ เกียรติอภิวสุ แพทย์เฉพาะทางด้านเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์จาก PWS Clinic Bangkok ขณะที่นุ่น รมิดาและหลุยส์ สก๊อต จะขอไม่ให้สัมภาษณ์หรือแสดงความคิดเห็นใดๆต่อสื่อในช่วงเวลาดังกล่าว เพื่อขอพื้นที่ในการดูแลจิตใจและครอบครัว ท่ามกลางช่วงเวลาที่ละเอียดอ่อน หลังข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไป แฟนคลับและเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง ต่างพร้อมใจกันส่งกำลังใจให้ทั้งคู่ ผ่านโลกโซเชียลอย่างต่อเนื่อง พร้อมแสดงความเข้าใจและเคารพการตัดสินใจของนุ่นและหลุยส์ที่เลือกให้แพทย์เป็นผู้ให้ข้อมูลแทน ทั้งนี้สื่อมวลชนและแฟนๆ จะได้ติดตามรายละเอียดอย่างเป็นทางการจากการแถลงข่าวในวันพรุ่งนี้ ท่ามกลางบรรยากาศของความห่วงใยและกำลังใจจากทุกฝ่าย